โอ้โห มือแข็งหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
มือแข็ง
มือแข็ง หนาวจัด
ลมแรงมาก อุ๊ยกัด นี่ไงโดนแล้วลงไปกัดเลย นี่เช้านี้มีผลงานแล้วกัดครั้งแรกแม่ครั้งแรกดีใจสุด นี่ค่ะ ข้างถนนนะคะตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว
เอ้า ได้เฉยเลย ไม่แห้วแล้วครับ ยักษ์ยางจิ๋วเหรอข้างใน
ใช่สีเขียว สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มาคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวเปาน่าจะตามมานะคะ
อันนี้แถวบ้านเปาพอดีเมื่อวานนี้เรามาตกปลานะครับแล้วก็เห็นคลองลอกนะครับ
ใช่ ขับผ่าน
ก็ลองดูครับตื่นเช้ามาโหหนาวหนาว
หนาวมากอะ
อ่ะลองตีดู ลมก็แรง
โอ้โห มือแข็งหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
มือแข็ง
มือแข็ง หนาวจัด อ่ามาแล้วอ่างเปา
นึกว่าไม่ตื่น
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน <laughs> มือสั่นเลย
หนาวจัดอ่ะ
อืมหมิวเอา เอา โกโปรติดเรา
มีมีมีคนปักเบ็ดมีปักเบ็ดด้วย
เหรอมีคนปักเบ็ดด้วย ตอนนี้ย้ายมาประมาณสองสามหมายแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นแมคโครที่ลอกเมื่อวานนี้นะครับจอดอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เหมือนมีกัดลูกปลา ลมแรงมาก อุ๊ยกัด นี่ไงโดนแล้วลงไปกัดเลย พี่ตั้ม มาแล้วลงไปกัดเลย นี่นะคะ เฮ้ยลงไปเมื่อกี้คือกัดเลยหนูเห็นนะมันกัดลูกปลาก่อนหน้านี้ด้วยแหละ นี่โอ้ใช้ได้เลยค่ะ ยักษ์ยางจิ๋ว ยักษ์ยางแค่คันจิ๋วสีทองนะคะนี่เช้านี้มีผลงานแล้วกัดครั้งแรกด้วยครั้งแรกดีใจสุด นี่ค่ะ ข้างถนนนะคะตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วเราแยกกันตีแล้วนะคะ โชคดีตรงนี้มีตัวเดี๋ยวตามกันต่อค่ะ
นั่นไง อยู่ป่ะ สายวิ่งด้วย เอาอย่านาน เหยื่อเล็กอยู่แล้วเออเอาขึ้นมาให้ได้
หูหลุด
อูหลุดส่งนานไป
สวยสวยด้วย
เนอะ
ดูดิ
เออคุด ส่งนานไปหน่อย สายพาดเอขอนไม้ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนเก่าเปานะฮะชื่อโรงเรียนวัดราชวราราม
เดี๋ยวนะว่าข้างใน
โอ้ย อ๋อดินมันซุดตรงนี้
โอ้ยไปได้
เป่าพาเข้าใหม่ เป็นไง ได้ป่ะ จริงเหรอเออยังได้ดีเว้ย ใหญ่ไหม กัดตัวสองตัว ใหญ่ไหม
ถ้าตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
แล้วเอ้ากัดดีเหรอ
ถ้าจ่าพี่ดีอ่ะ
เออ
ส่งแล้วก็ขายแล้วก็แบบไม่โดนเหยื่อเหยื่อลอยข้างบน
อ๋อ มันมีสวายเยอะป่ะที่ตีอ่ะ กัดเหรอ กัดเหรอเปา เอ้า ได้เฉยเลย ไปโอ้โหล้วงมาจากตรงนู้นนะครับ จอดรถตรงนู้นนะ เดินลุยมา
แต่สวยอยู่
ไม่แห้วแล้วครับยักษ์ยางจิ๋วเหรอข้างใน
ใช่สีเขียว กบ
เฮ้ยปลาช่อน
กบกบ
ปลากบเหรอ นี่เอาพี่หมิวหนึ่งเปาหนึ่ง เช้านี้
ไม่แห้วแล้ว
อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนนะครับย้ายมาหน้าดินนะครับหมายนี้เราเคยอ่อยไว้นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีปลาหรือเปล่า คลื่นลมแรงตั้งแต่เช้าเลย
ช่วงนี้มันอากาศหนาว
อืม นี่ใช้เป็นตะกร้อวิ่งปลานิลนะครับเหยื่อเป็นโฟมเล็กๆนะครับ อืมสวยงาม สวยงาม
ปลานิลเหรอ
ปลานิล
เฮ้ยนี่มันปลานิลกะกลางเหลือง
อุ้ยเปาก็ตามมาติดๆโยกแบบนี้คิดว่าเป็น เฮ้ยปลานิลเข้า
ทันใด
อือโอ้โห วัดไม่ติดเหรอ โอ้ยซ้ายด้วยขวาด้วยอือซ้ายว่าวไปขวาติดครับ <laughs> เข้าปาก เฮ้ยเวอร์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  กลมดีจังเลย เดี๋ยวแก้มช้ำกดสวยดีจังเลย
ร้อย อีศก ปุ่น
โอ้โหเกี่ยวมา
อะไรเขาฝากอันนึง
อันหนึ่ง คนที่ไหน
เร็วผมรีบ
น้ำก็จะกินปลาก็จะเอา
อะไรเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแรงดีแรงดี
เฮ้ย
โอ้ยมันฮือฮืออะไรนักหนาเนี่ย
เขาให้มันมีอะไรไง ตัวเองสวย
เออไซส์สวยสุดแล้วตัวเนี้ย
ใช่
ที่นี่ปลาเล็กครับแต่ปลาเยอะ อยู่ด้วยนะ โอ้โหหมิวทำไมมันปลาดึงขนาดนั้นต้องติดแล้ว
ติดเนี่ยติดหญ้าเนี่ย
อือหือ
ทำแบบโค้งอะ เฮ้ยเขาข่าวมาตะเพียน
เฮ้ยตะเพียน
เฮ้ย
ตะเพียน
กว่าจะมา
ว่าจะมา มันกินไก่ ไม่ถึงเรื่องจับ
กับพ่อเหรอ
พ่อทำเนี่ย
เออ
แต่แต่ลงว่าผมชอบเด็ก ให้แบบ
อะไร
แบบดูดิ
สองตัว
นี่ไง อุ้ย โอ้ย โอ้ยเด็กสวยๆอ่ะ ฟ้าไปเลย
นี่นี่ก็ปลารวมนะครับปลานิลซะส่วนใหญ่
ค่ะ
นะก็เป็นผลงานหมิวล้วนๆเลยเนาะ
ใช่
อีกคนนึงไม่เอาเลย เถียงไหมเถียงไหม <laughs> ถึงก็จะฆ่าจะแข่งกันเลย <laughs> อ่ะเมื่อเช้าได้ปลาช่อนสองตัวนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับอันนี้ปลานิล นะได้เอากลับไปกินไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย